สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับ ช่วงนี้ก็จะเน้นข่าวสารในรอบวันที่ผ่านมาทั้งเรื่องของทีมชาติ และก็สโมสรที่กำลังหาตัวนักเตะกันในไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองนะครับคงเน้นสองลีกที่เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีไทยลีกสามที่เป็นดีลที่น่าสนใจก็คงจะเล่าให้ฟังกันแน่ในทุกๆคลิปหลังจากนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซโค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเรา แล้วก็อย่าลืมนะครับใน TikTok รวมถึงในช่องทางของเว็บไซต์ thinkcurve dot co ก็ฝากติดตามนะครับตอนนี้ขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะครับเริ่มต้นที่เรื่องของทีมชาติไทยครับหลังจากเดินทางไปที่ไต้หวันเรียบร้อยนะครับมาโน่ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันเขาก็บอกว่าผู้เล่นชุดนี้เนี่ยมันผสมผสานกันระหว่างดาวรุ่งและก็ตัวประสบการณ์แน่นอนหลายคนเพิ่งจะกลับมาจากการพักผ่อนก็ต้องมาเรียกความฟิตแต่การได้สองผู้เล่นเจลีกและก็นิโคลัสมิเคลสันที่มีความฟิตจากเกมการแข่งขันอยู่แล้วเนี่ยสามารถจะช่วยทีมลงตัวแน่นอนส่วนนักเตะใหม่อายุน้อยก็ติดทีมอยู่ตลอดก็ต้องการเอาผู้เล่นพวกนี้มาเสริมในอนาคตเอามาเรียนรู้จากตัวเก๋าและเกมอุ่นเครื่องสองนัดนี้ก็จะให้ลงเล่นด้วยซึ่งเป้าหมายสองนัดต้องการเล่นให้ดีและได้ผลการแข่งขันที่ดีด้วยมาโน่ก็ยังพูดถึงชนาธิปด้วยนะครับบอกว่าทุกครั้งที่ชนากลับมาจะได้เห็นความมั่นใจของเขาและก็บอกเสมอว่าแม้จะไม่ลงเล่นอย่างต่อเนื่องแต่เจเป็นผู้เล่นคนสำคัญมากของทีมชาติไทยและทุกคนก็พร้อม support เจสุดท้ายการเจอไต้หวันไม่ประมาทเพราะเกมที่แล้วเนี่ยก็แพ้มาฉะนั้นต้องการแก้มือและเอาชนะให้ได้นะครับส่วนจักริดลาภตระกูลนะครับเจ้าแจ็คซึ่งเป็นหนึ่งในสองผู้เล่นร่วมกับอนันต์ยอดสังวานที่ติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกแจ็คก็บอกนะครับบอกว่าเขามาเห็นประสบการณ์ของนักเตะทุกคนในทีมชาติมีความกระหายและบรรยากาศเป็นมืออาชีพมากซึ่งเขาดีใจมากที่มีโอกาสติดทีมชาติแล้วมาเห็นเรื่องพวกนี้เพราะมันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาต้องไปกระเตื้องและไปทำให้ตัวเองเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้นกว่าเดิมกับประสบการณ์ในครั้งนี้และจะเอาเรื่องราวดีในทัพช้างศึกครั้งนี้เนี่ยไปพัฒนาตัวเองกับสโมสรประจวบด้วยและตัวของเขาเองด้วยเขาอยากเห็นสโมสรทุกทีมเนี่ยมีความกระหายและบรรยากาศความมืออาชีพอยากให้ทุกทีมเป็นเหมือนทีมชาติและทีมยักษ์ใหญ่ของไทยลีกเขาเชื่อว่าลีกของไทยจะพัฒนาได้มากขึ้นแน่นอนส่วนโอกาสในการลงเล่นก็จะพยายามทำผลงานในทุกเวลาที่โค้ชให้โอกาสอย่างดีที่สุดนะครับหลังจากนั้นครับทุกคนได้มีโอกาสลงซ้อมที่สนามเกาสงซิตี้นันจือประเทศไต้หวันนะครับก่อนการซ้อมฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติก็บอกว่าร่างกายตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากซ้อมต่อเนื่องเรื่องของพละกำลังไม่น่าห่วงการซ้อมก็ได้ประโยชน์เพราะว่าพี่ๆหลายคนมีศักยภาพสูงมากและตัวของนายเองก็ได้เรียนรู้และนำมาปรับใช้ต้องกระตุ้นตัวเองขึ้นมาให้ทันพี่ๆสองเกมนี้คาดหวังว่าจะมีโอกาสลงเล่นและอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดในการเล่นทีมชาติเพราะที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าชั่วโมงบินยังน้อยกับชุดใหญ่อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมก็เน้นย้ำนะครับชุดใหญ่เตะสิบหกมิถุนายนเวลาหกโมงเย็นตามเวลาไทยเจอไต้หวันที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงแล้วก็สิบเก้ามิถุนายนเวลาหนึ่งทุ่ม ก็เจอฮ่องกงที่ฮ่องกงสเตเดียมทั้งสองนัดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ เอ เอส Play ถ่ายทอดสดนะครับขณะที่หนึ่งชุดครับก็คงต้องลุ้นนะครับก็คือวันนี้แหละการแข่งขันเกมแรกของชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีครับก็สี่ทีมที่เข้ารอบรองจะได้สิทธิ์ไปเยาวชน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกซึ่งโค้ชพิภพอ่อนโมนะครับหัวหน้าผู้สอนชุดนี้ก็ไปร่วมงานแถลงข่าวความพร้อมของการแข่งขันในรายการนี้ร่วมกับโค้ชของเยเมนมาเลเซียและก็สปป.ลาวคือโค้ชทุกกลุ่มเข้าไปกันหมดแล้วครับไปร่วมงานเปิดตัวเหมือนกับเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่การแข่งขันนะครับโค้ชพิภพก็บอกว่าสำหรับตัวเขาในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็มองว่าทุกทีมต่างมีคุณภาพและศักยภาพที่ดีและก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดในทุกเกมการเตรียมทีมของ ยู สิบเจ็ด ชุดนี้ของไทยที่ผ่านมาเก็บตัวต่อเนื่องและก่อนทัวร์นาเมนต์ได้โอกาสไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นก็มองว่าเป็นโอกาสดีตัวเขาเองนะครับก็เคยผ่านการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีมาก่อนและก็ได้แชมป์ในรายการนั้นมาซึ่งโค้ชโมก็บอกนะครับว่าจะพยายามนำประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับนักกีฬาผสมผสานกับความรู้และแนวทางสมัยใหม่ซึ่งเกมแรกเจอกับสปป.ลาวไม่ว่าจะทัวร์นาเมนต์ไหนไม่ว่าเจอใครก็เป็นเกมที่ยากเสมอแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อเอาชนะให้ได้ในเกมแรกทั้งสามนัดของทีมไทยนะครับสิบห้ามิถุนายนวันนี้หนึ่งทุ่มเจอกับสปป.ลาวสิบแปดมิถุนายนเวลาเดียวกันเจอกับมาเลเซียแล้วก็ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหนึ่งทุ่มเหมือนกันเจอกับเยเมนทั้งสามนัดเตะที่ บี จี Stadium นะครับและมีการถ่ายทอดสดทาง True ไอ ดี ที วี อันนี้ออนไลน์นะครับเน้นย้ำอีกทีนึงแล้วก็ใครสนใจจะไปดูเกมบัตรขาย Thai Ticket Major นะครับซื้อได้เลยครับออนไลน์มีสามราคาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบส่วนใครจะไปซื้อหน้าสนามไปก่อนเวลานะครับ Thai Ticket Major ก็ตั้งบูธเหมือนกันที่ บี จี Stadium พอดีผมมีโอกาสไปจัดรายการที่ บี จี มาก็ได้เห็นความพร้อมเขามีการซ้อมพิธีบงพิธีเปิดกันนะครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นกันในช่วงค่ำๆนะครับของวันที่สิบห้ามิถุนายนด้วยผมคอมเมนต์เรื่อง ยู สิบเจ็ด หน่อยแล้วกันนะครับความน่าห่วงก็คือสิ่งที่โค้ชบอกอ่ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอเคโค้ชโมเองไม่ต่อเนื่องแน่นอนในการคุมทีมชาติเพราะว่าคุณเรียน pro license นะครับแล้วก็ให้โค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีเนี่ยมารับไม้ ไอจุดสำคัญที่สุดเนี่ยคือการสื่อสารระหว่างเฮดโค้ชกับตัวนักกีฬาเนี่ยจะขาดช่วงไปช่วงหนึ่งซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันมันไม่โอเคแน่ในมุมของการทำงานซึ่งมันต้องการความต่อเนื่องในมุมที่เราต้องการไป เป็นสี่ทีมสุดท้าย ชื่อกลุ่ม พอฟังแล้วหวานเจี๊ยบก็จริงแต่ผมไปเห็นข้อมูลมาสปป.ลาวไปเก็บตัวที่ซาอุนะครับก็เก็บมาเป็นเดือนอ่ะอย่างญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขามาอยู่ที่นี่ครับเขามาเก็บตัวที่ไทยเป็นเดือนแต่เราข้ามฟากไปอยู่ญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นมาเก็บที่นี่ครับก็เขาถึงบ่อยครับว่าแข่งที่ไหนต้องเตรียมตัวเก็บที่นั่นเราเป็นเจ้าภาพเราบินไปทำไมอันนั้นผมไม่เข้าใจแต่ว่าโอเคแหละมันมีเงื่อนไขของมันอยู่ที่ทำไมต้องไปอาจจะมีการเชื้อเชิญจากญี่ปุ่นมาแต่ช่วงเวลาที่เราไปอ่ะผมว่ามันไม่เหมาะคือเราควรจะเก็บตัวที่นี่ให้ต่อเนื่องที่สุดและที่สำคัญทุกครั้งในแคมป์ของเราของการเก็บตัวมันมีความต่อเนื่องเรื่องของระยะเวลาแต่ ตัวนักกีฬาที่จะใช้เนี่ยมันไม่เคย full team เลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้ว squad ผู้เล่นมีหนึ่งร้อยยี่สิบคนจากรายชื่อตามพศเกิดก็จริงนะครับแต่มันถูกหั่น รายการนี้สามสิบคนรายการนี้กระจายออกมาคือมันไม่เคยเป็น squad หลักๆที่เต็มแบบ full scale สักทีหนึ่งในรายการนี้ดูจากรายชื่อผมว่าน้องๆที่ดูบอลนักเรียนหรือว่าผู้ที่เตะด้วยกันหรือแม้แต่โค้ชที่ช่ำชองบอลนักเรียนมากกับผมจะรู้ดีนะครับว่าชุดนี้มันก็เป็นหัวกะทิ แต่มันยังไม่เพียงพอมันยังไม่ถึงที่สุดของมันซึ่งแน่นอนแหละเรื่องทีมชาติมันไม่มีคำว่าที่สุดหรอกครับมันไม่ถูกใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องของการเก็บตัวเนี่ยผมเสียดายอย่างเดียวที่เรามีโอกาสดีเพราะถ้าใครจำได้โค้ชโมคุมทีมชุดนี้ในรอบคัดเลือกนะครับที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราแพ้เวียดนามนัดสุดท้ายขาดลอยแล้วก็เราก็เล่นอาจจะไม่ได้ประทับใจมากมายนักแต่เราจบอันดับสองให้ดีที่สุดจากนั้นเนี่ยเราได้สิทธิ์ในรายการนี้คือเราเข้ารอบนะครับเข้ารอบสุดท้ายแต่เราจะไม่ได้อยู่โถหนึ่งครับแต่บังเอิญบังเอิญคือมันดันมีเจ้าภาพถอนแล้วเราได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพเราก็เลยได้ย้ายมาอยู่โถหนึ่งแล้วเราก็มาเจอสายที่ค่อนข้างแบบมันเป็นใจกับเรามากแต่เราเสียดายโอกาสในช่วงที่ผ่านมาซึ่งโค้ชที่อยู่ในฟุตบอลนักเรียนเนี่ยไม่ได้มีโอกาสในการทำทีมชุดนี้ครับคือโค้ชโมเองเนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นโค้ชรุ่นใหม่แต่ประสบการณ์ในการทำทีมเนี่ยเขาจะเหมาะกับนักเตะระดับบนๆเพราะว่าเขาไม่ได้คลุกคลีกับบอลนักเรียน อันนี้มันคือจุดสำคัญและเด็กของเราในชุดนี้มันคือชุดที่เพิ่งจะมีเกมมาไม่นานหลังจากหมดโควิดเพราะในช่วงที่อายุ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยมันเป็นสถานการณ์โควิดพอดีอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นความน่ากังวลแต่ผมเล่าข้อมูลพวกนี้ให้ฟังเนี่ยผมไม่ได้อยากจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องไม่ดูรายการนี้นะเราต้องดูยิ่งเป็นอย่างเงี้ยยิ่งต้องดูแต่ความกดดันมันคือว่าเกมสปป.ลาวต้องผ่านให้ได้ต้องสามคะแนนเท่านั้นและประตูขึ้นนำสำคัญมากนะครับเด็กชุดนี้ผมว่าโอกาสจะกลับมาด้วยสภาพจิตใจเนี่ยมันยากมากๆเพราะว่า เด็กไม่เคยเล่นท่ามกลางคนดูเยอะและผมเชื่อว่าในรายการนี้หลายคนก็ควรจะไปให้กำลังใจผมจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่อยากจะไปดูไปเชียร์ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตามก็วิพากษ์วิจารณ์กันตามตรงแต่บอกตามตรงว่าเสียดายมากนะครับกับโอกาสที่เราจะไปบอลโลก ยู สิบเจ็ด ไปง่ายสุดแล้วนะครับคุณคิดดูชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเตะสี่เกมรอบแบ่งกลุ่มสามนัดรอบแปดทีมอีกหนึ่งนัดเป็นสี่นัดถ้าคุณเข้ารอบรองสี่นัดไปบอลโลก แต่เราทำกันแบบนี้ ในขณะที่ไปหวังกับ สองพันยี่สิบหก จะไปฟุตบอลโลกของทีมชาติชุดใหญ่มันยากครับมันยากกว่าตรงนี้เลยอยากให้ผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยมาเห็นความสำคัญของฟุตบอลรายการนี้กันนะครับและโอกาสที่เราจะเป็นเจ้าภาพอีกเนี่ยมันก็คงจะมีแต่มันเสียดายเพราะเราเคยเป็นเจ้าภาพแบบนี้มาแล้วเหมือนกันและเราก็ตกรอบแต่ครั้งนี้นะครับเอาเดี๋ยวรอดูขอให้มันไปถึงเกมสุดท้ายแล้วกัน ไปลุ้นสปป.ลาวต่อมาเลเซียและไปเจอเยเมนซึ่งบอกว่าลาวกับมาเลเซียเราไหวนะเราไหวอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่เยเมนเนี่ยตามข้อมูลก็เชื่อว่า เป็นหนึ่งชาติที่แข็งแกร่งแต่ก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแข็งที่สุดในโซนตะวันออกกลางก็ลุ้นเชียร์กันได้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเตะวันนี้หนึ่งทุ่มนะครับใครว่างอย่าลืมไปดูที่ บี จี Stadium ครับเรื่องของไทยลีกครับที่มีการค้างจ่ายเงินให้กับสโมสรหลังจากที่จบการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาไปแล้วนะครับจนกำลังจะเริ่มซีซั่นใหม่แล้วเนี่ยได้เงินกันไม่ครบเลยครับทั้งสามลีกเนี่ยจะได้เงินดังนี้นะครับผมทวนหน่อยไทยลีกหนึ่งเนี่ยจากยี่สิบล้านจะเหลือสิบล้านบาทก็คือครึ่งนึงครับทุกลีกจะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยลีกสองเนี่ยเคยได้สามล้านบาทก็จะเหลือหนึ่งล้านห้าแสนบาทแล้วก็ไทยลีกสามเคยได้หนึ่งล้านบาทจะเหลือ ห้าแสนบาทตอนแรกเนี่ยนะครับมีการประกาศว่าจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะได้กันเนี่ยคนละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายพอเตะไปผ่านสักครึ่งทางเนี่ยก็มีการประกาศว่าขอลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันคือเอาเป็นว่าการบริหารจัดการตอนนี้ถือว่ามันแย่มากนะครับถ้าเราพูดกันตามเรื่องของแนวทางในการจัดการลีกให้มันมีคุณภาพเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สมาคมสอบตกมากนะครับในจุดนี้แล้วก็ไทยลีกเองก็คงต้องหาวิธีการในการแก้ไข สำหรับฤดูกาลต่อไปเพื่อมาทำให้หลายสโมสรเนี่ยมันสามารถยืนอยู่ต่อได้เพราะว่าเม็ดเงินที่จ่ายมาเนี่ยคือจ่ายน้อยต้องชัดเจนนะครับแล้วจ่ายให้ตรงเพราะพอจ่ายไม่ตรงปั๊บเนี่ยมันมีปัญหาซึ่งหลายสโมสรก็ชักหน้าไม่ถึงหลังและหลายทีมนะครับเอาเป็นว่าในไทยลีกหนึ่งเนี่ยยังค้างเงินเดือนเดือนล่าสุดอยู่เลยบางทีมค้างสองเดือนไทยลีกสองเดือนสุดท้ายหลายสโมสรยังไม่ได้จ่ายนะครับเท่าที่ผมทราบมาหลายทีมเลยเขาก็รอเงินจุดนี้อยู่เหมือนกันของไทยลีกหนึ่งเนี่ยสิบหกสโมสรนะครับได้สองงวดรวมกันเนี่ย ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทก็ยังเหลืออีกเกือบครึ่งหนึ่งเหมือนกันงวดสามที่จ่ายออกมานะครับคุณฟังตัวเลขให้ดีไทยลีกหนึ่งได้สโมสรละ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทคือถ้าเกิดจ่ายเงินเดือนต่างชาติเนี่ยผมว่าจ่ายได้มันสามคนน่ะถ้าเกิดเงินเดือนได้แพงแต่ถ้าเกิดเงินเดือนแพงๆเนี่ยอย่างบุรีรัมย์เนี่ยล้านสองเนี่ยอ่ะยังจ่ายได้แค่บางทีจ่ายได้คนเดียวด้วยซ้ำไปนะครับสิบหกทีมไทยลีกจะจ่ายงวดนี้ออกมานะครับรวมแล้วยี่สิบล้านสี่แสนบาทไทยลีกสองเนี่ยได้สโมสรละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เงินเดือนต่างชาติคนเดียวยังไม่ได้เลยนะครับในไทยลีกสอง สิบแปดทีมเนี่ยจ่ายรวมกัน สามล้านสี่แสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ไทยลีกสามได้สโมสรละ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คิดดูนะครับให้สโมสรหนึ่งเงินเดือน หกหมื่น กว่าบาทเนี่ยผมว่าบางคนทำงาน สองสาม จ็อบเนี่ยได้เงินแล้วนะครับ หกหมื่น กว่าบาทและคุณคิดดูเจ็ดสิบหกทีมจ่ายรวมกัน สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทผมเข้าใจนะครับว่าจุดนี้ไทยลีกเองก็กำลังชักหน้าไม่ถึงหลังขาดสภาพคล่องทางการเงินแต่คุณคิดดูนะครับว่าความเดือดร้อนตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนเพียงแค่คุณคนเดียวมันเดือดร้อนกันทั้งหมดทุกลีกเลยนะครับและก็ยังมีเงินคงค้างที่ต้องจ่ายอีกนะครับตอนนี้ ยังค้างไทยลีกหนึ่งสโมสรละ สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สิบหก ทีมเนี่ยรวมแล้วนะครับค้างอีกเกือบ สี่สิบแปด ล้านบาทไทยลีกสองค้างอีกสโมสรละ สี่แสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท สิบแปด ทีมก็รวมแล้วนะครับแปดล้านกว่าบาทไทยลีกสามค้างอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อทีม เจ็ดสิบหก ทีมรวมแล้วเนี่ย สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทรวมแล้วทั้งหมดนะครับทั้งสามลีกที่สมาคมยังค้างในงวดที่สี่นะหลังจากจ่ายงวดสามไปแล้วเนี่ยงวดสี่ยังค้างรวมกันอีก หกสิบเจ็ด ล้านบาทโดยประมาณงวดสุดท้ายยังไม่มีกำหนดนะครับว่าจะจ่ายเมื่อไหร่แต่ว่าตามธรรมเนียมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะจ่ายกันก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเริ่มแต่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเป็นอย่างนี้ครับถ้ามันจ่ายตรงแล้วบอกให้ชัดเจนนะครับว่างวดหนึ่งจ่ายเมื่อไหร่งวดสองจ่ายเมื่อไหร่งวดสามจ่ายเมื่อไหร่มันจะไม่เกิดภาวะที่สโมสรเนี่ยค้างเงินนักเตะนะครับแล้วเดี๋ยวฤดูกาลใหม่จะเริ่มแล้วครับในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้อย่างเป็นทางการนี่ก็คือเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังและสะท้อนให้เห็นนะครับว่ามันคือความล้มเหลวในการบริหารจัดการที่เราก็ต้องวิจารณ์กันตามตรงกันนะครับว่าพอมันผูกพันต่อเนื่องมาจากช่วงโควิดเนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่ฟื้นแล้วพอไม่ฟื้นเนี่ยเราไม่กล้าที่จะเอาออกมาพูดกันตรงๆและก็ไม่ได้หาทางออกร่วมกันมันเลยกลายเป็นว่าหลายสโมสรเองเนี่ยก็บริหารจัดการโดยมีความหวังว่าจะได้เงินครบ พอได้เงินไม่ครบเนี่ยนะครับงบประมาณในการทำทีมมันอาจจะมีลดปรับตัวบ้างตามสภาพเศรษฐกิจในสถานการณ์โควิดแต่มันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าสำหรับบางสโมสรเขาเองก็รับมือไม่ทันเหมือนกันกับเงินส่วนนี้ที่เขาคิดว่าเขาควรจะได้แล้วปรากฏว่า มันได้ไม่ครบโอเคอันนี้ก็พอเข้าใจนะครับพอเข้าใจแล้วแต่มันช้ำยิ่งกว่าคือได้ไม่ครบไม่พอได้ไม่ตรงอีกครับไปกันใหญ่มันเลยกลายว่าสิ่งที่นักเตะโดนตอนนี้หลายสโมสรก็บอกว่าต้องไปรอเงินจากไทยลีกนะเอามาจ่ายก้อนนี้ถึงก็จ่ายเงินเดือนได้มันก็เดือดร้อนกันเป็นทอดๆแล้วมันก็ส่งผลแน่นอนครับกับฤดูกาลใหม่ มันจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกกี่ปีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดข่าวล่าสุดก็ออกมาไล่เลี่ยกันเลยนะครับซึ่งสมาคมเนี่ยก็บอกแมสเสจสำคัญว่าหลังจากปิดการยื่นการเสนอค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของฟุตบอลทีมชาติไทยและก็ฟุตบอลไทยลีกเมื่อวันที่สองมิถุนายนก็พบว่ามีคนให้ความสนใจแพ็กเกจในการถ่ายทอดสดแตกต่างกันทำให้มูลค่าลิขสิทธิ์ยังสรุปทั้งหมดทันทีไม่ได้อ่าถ้าใครติดตามผมไลฟ์เนี่ยผมจะให้ข้อมูลในเชิงนี้ไปแล้วนะครับซึ่งสมาคมเนี่ยเขาก็ลงข่าวบอกว่าต้องเชิญผู้ยื่นข้อเสนอเข้ามาเจรจาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับฟุตบอลไทยที่จะต้องแข่งขันกันให้ครบตามฤดูกาลและยังสามารถดำเนินการได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้รวมถึงหลีกเลี่ยงผลกระทบที่จะมีถึงสโมสรสมาชิกที่เข้าร่วมการแข่งขันโดยสมาคมจะรีบดำเนินการเจรจาและหาข้อสรุปเอาเป็นว่า อย่างเร่งด่วนเขียนอย่างนี้และจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปไอ้คำว่าอย่างเร่งด่วนเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเคยสัมภาษณ์คุณโจพาทิสุวพงศ์ใน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับตอนนั้นมีโอกาสได้คุยเรื่องไทยลีกกันนี่แหละคุณโจวาทิตเป็นเลขาธิการนะครับก็บอกว่าไม่เกินเดือนมิถุนายนตอนนี้ผ่านเอาซะว่าครึ่งทางแล้ววันนี้เราคุยกันวันนี้นะครับเหลือสิบห้าวันมันช้ากว่านี้ไม่ได้ครับเพราะในกระบวนการการโปรโมท นะครับเพื่อความชัดเจนว่าเจ้าไหนจะได้เขาต้องไปทำการตลาดผมเลยบอกว่าตอนนี้มันจะหนีจากเดิมไม่ได้ครับเพราะเจ้าอื่นมาเนี่ยตอนนี้มันมีแค่ True กับ เอ ไอ เอส ที่พร้อมจะทำทันที นะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องพึ่งเรื่องของการตลาดมากเพราะว่า เอ ไอ เอส มีภาพจำอยู่แล้วอาจจากสองปีที่ผ่านมา True เองมีภาพจำเก่าๆอยู่แล้วและทำธุรกิจเกี่ยวกับการถ่ายทอดกีฬาอยู่แล้วอันนี้ไม่น่าใช่ปัญหาแต่เจ้าใหม่ที่อยู่เมืองนอกเนี่ยผมว่าตัดได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้มี ทีมงานที่อยู่ในประเทศไทยที่จะผลิตมันต้องมาจ้างกันอีกนะครับทั้งการถ่ายทอดสดทั้งเรื่องเอ่อต่างๆรายละเอียดในสนามไม่น่าทันผมว่าเหลือแค่นี้แหละครับแล้วตัวเลขเท่าที่ทราบมาเนี่ย เอ เอส ก็มีสองกระแส ราคาเนี่ยตั้งไปเลยไม่เกินสี่ร้อยบางที่บอกสามร้อยนะครับบางที่บอกสี่ร้อยหลักร้อยล้านนะครับเน้นย้ำมันก็ตกลงมาเยอะพอสมควรนั่นหมายความว่าราคานี้พอเอาตั้งต้นทุบโต๊ะไอ้ปั๊บเนี่ยมันยังไม่พอจ่ายสามลีกนะครับ คือสมาคมต้องไปหาเงินมาอีกเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ายังหาเงินไม่ได้ก็ต้องเอาเงินก้อนเนี้ยเจ้าใหม่เนี่ยเอาไปให้ สโมสรซึ่งยังติดนะฮะดูการเก่าอยู่มันก็จะเป็นหนี้โปะหนี้แบบนี้ต่อไปฉะนั้นขั้นตอนตอนนี้ก็ต้องดูนะครับว่าสปอนเซอร์รายใหม่ที่ถือลิขสิทธิ์เนี่ยจะสามารถจ่ายตัวเลขที่สมาคมต้องการได้ไหมซึ่งไทยลีกก็ต้องมาช่วยพิจารณาด้วยอันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าหนักใจมากนะครับแต่สิ่งที่มันทำให้สโมสรยิ่งแย่เข้าไปอีกคือกระบวนการในการโปรโมทของสโมสรยิ่งคุณบอกช้าว่าถ่ายช่องทางไหนหลายสโมสรที่เขาจะไปขายสปอนเซอร์เขาก็ต้องการคำตอบเหมือนกันครับเพราะเขาต้องเอาไปบอก โฆษณาเขาหลายคนก็ถามว่าอ้าวสรุปคุณถ่ายทอดเปล่าถ่ายช่องทางไหนถ้าคุณถ่ายในทีวีหรือว่าในออนไลน์ราคามันก็แตกต่างกันอันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับที่ต้องเห็นใจสโมสรด้วยไม่ใช่แค่มองอยู่ในกระบวนการอย่างเดียวว่าเฮ้ยเราจะรีบจบให้ตัวเลขออกมาเยอะเพื่อจ่ายสโมสรได้อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ควรทำตั้งนานแล้วครับแต่ไอสิ่งที่ต้องมาทำควบคู่ไปด้วยเนี่ยคือต้องมองถึงสโมสรสมาชิกด้วยว่าเขาจะเดินต่อยังไงในเรื่องของการทำการตลาดของเขาเองอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับซึ่งผมก็เข้าใจแหละว่ามีปัญหาแหละแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเกิดภาวะแบบนี้กับการที่ลีกจะเปิดแล้วยังไม่รู้ความชัดเจนอะไรขนาดนี้แล้วต้องพูดกันมาหลายปีแล้วนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีสุดท้ายและขอให้โล่งใจแล้วกันกับสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเก่าหรือเจ้าใหม่ที่เข้ามาก็อยากให้เขาเซ็นสัญญาในระยะยาวเอาเป็นว่าถ้าตัวเลขมันเท่าเดิมแต่มันผูกพันกัน สามสี่ ปีเนี่ยผมว่ามันยังพอวางแผนในจุดอื่นกันได้นะครับก็ติดตามข่าวสารนี้ให้ดีแล้วกันผมจะพยายามนำข้อมูลในเชิงลึกมาเล่าให้ฟังนะครับให้ต่อเนื่องแล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็ตามอยากให้ทุกคนช่วยกันสเปนเงินในการจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาสนับสนุนไทยลีกด้วยนะครับเขาจะได้นำเม็ดเงินตรงนี้ไปพิจารณาว่าเขาควรต่อสัญญาหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดคุณดูลักลอบ แบบเถื่อนๆต่อไปเนี่ยอีกหน่อยคุณก็จะไม่มีบอลไทยดูนะครับแบบที่คุณอยากดูสะดวกสบายเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นในหลายปีที่ผ่านมานะครับตอนที่ความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ทีมน้องใหม่อย่างอุทัยธานีนะครับก็เปิดตัวกับอิรฟานดอเลาะกองกลางจากบุรีรัมย์จนได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางการ official เรียบร้อยตอนแรกเนี่ยเกือบจะปิด job กับทางลำพูนวอริเออร์แล้วแต่ไม่รู้อีท่าไหนนะครับต้นสังกัดอย่างบุรีรัมย์เนี่ยเลือกจะปล่อยตัวให้กับอุทัยธานีนะครับโอกาสในการลงเล่นผมว่าถ้าเป็นมุมผมกับ squad ที่ขาดเนี่ยกลางมันขาดทั้งคู่แหละครับแต่ถ้าพูดถึงการเคยร่วมงานการปรับตัวเนี่ยอิรฟานจะปรับตัวกาม่าง่ายกว่าเพราะเคยเจอกันที่บุรีรัมย์แต่คราวนี้มาในมุมของอุทัยโค้ชโดก็เป็นโค้ชหนุ่มแล้วก็เชื่อว่าน่าจะให้โอกาสกับอิรฟานอยู่แล้วเพราะเงื่อนไขของบุรีรัมย์เนี่ยมันต้องเน้นย้ำนะครับว่าถ้าจะปล่อยเด็กออกมาเนี่ยเด็กต้องมีเกมในการลงเล่นมากขึ้นกว่าที่อยู่กับสโมสรเขาเขาถึงจะปล่อยและอิรฟานเนี่ยถึงเวลาที่ต้องมีแมตช์ฟิตแล้วครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทีมชาติและตัวเขาเองด้วยเพราะอิรฟานก็คืออนาคตของบุรีรัมย์อย่างแน่นอนผมฟันธงเลยครับอนาคตอิรฟานจะกลับไปเป็นกำลังหลักของปราสาทสายฟ้าอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้องจะมีโอกาสได้ลงเล่นมากน้อยแค่ไหนในฤดูกาลนี้นะครับส่วนเคสของเวลโก้ฟิลิปโปวิชนะครับที่มีข่าวว่าตราดเนี่ยสนใจแล้วก็โค้ชโย่งคุยกับผมในรายการเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับก็บอกว่าเกษตรก็สนใจในตัวของเวลโก้เหมือนกันสรุปแล้วนะครับคือเวลโก้เนี่ยค่าเหนื่อยไม่แพงแล้วก็เวลโก้เนี่ยอยากเล่นไทยลีกหนึ่งแต่เกษตรศาสตร์เนี่ยมีโอกาสให้เขาลงเล่นเป็นตัวหลักแน่นอนแล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วยก็ต้องดูว่าเวลโก้จะเลือกอันไหนแต่สุดท้ายแล้วนะครับเท่าที่ฟังมาเหมือนเวลโก้เนี่ยน่าจบกับเกษตรแล้วเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าตราดเองเนี่ยเหมือนจะปิดดีลกับฮอเก้ฟิลิเป้เซนเตอร์ของลำปางได้สักทีหนึ่งหลังจากที่นักเตะเนี่ยยอมลดเงินเดือนจากที่จะขอรับตอนแรกเนี่ย สองแสนแปดหมื่น บาทต่อไปต่อมาเนี่ยผมทราบมานะครับรู้สึกว่าน่ามันแสนแปดมั้งหายไปแสนหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าชัวร์ไม่ชัวร์ไงก็ตามเดี๋ยวรอ official กับสโมสรแต่ตราดถือว่าได้ของดีไปใช้งานนะครับเพราะว่าฮอเก้ฟิลิเป้เนี่ยผมว่าฟอร์มกับลำปางในช่วงเลกสองเนี่ยตอบโจทย์สไตล์การเล่นของตราดแน่ที่เป็นน้องใหม่และต้องรับสวนกลับในแนวตีหัวเข้าบ้านฮอเก้ฟิลิเป้บอลเท้าก็โอเคแล้วก็เรื่องของการสกัดกั้นลูกโหม่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับใครจะขึ้นชนะเขานี่ค่อนข้างจะยากเลยส่วนเวลโก้เนี่ยนะครับก็คิดว่าคงไม่ผิดพลาดหรอกน่าจะไปร่วมงานกับโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดที่เริ่มคุมทีมซ้อม pre-season กับเกษตรศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนข่าวเรื่องของจักริดนิยมสุขนะครับที่มีการโพสต์ใน Facebook ว่าต้นสังกัดเนี่ยไม่ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดหัวเข่าเขาอยู่นครศรีนะครับแล้วก็ต้องพักฟื้นหกเดือนหลังจากนี้คือนครศรีเนี่ยผมก็สอบถามไปเขาก็ชี้แจงมานะครับว่ามีการติดต่อเพื่อจะดูแลค่าใช้จ่าย ให้กับตัวนักเตะแล้วนะครับไม่ได้ทอดทิ้งแน่นอนนอกเหนือจากประกันที่จะจ่ายก็จะมีการจ่ายส่วนต่างเพิ่มอีกราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทซึ่งสโมสรก็จะดูแลให้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จบแบบสวยๆกันไปนะครับต่อกันที่ข่าวของเมืองทองยูไนเต็ดครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจในตัวของโฟแบร์อนันต์ยอดสังวาลแนวรุกจากลำพูนวอริเออร์ซึ่งเพิ่งจะมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยชัดเจนแล้วนะครับว่าสโมสรอย่างเมืองทองเนี่ยผมก็ได้รับทราบมาว่าผู้บริหารระดับสูงนะครับอยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้มาทดแทนการขาดหายไปของเอกนิษฐ์ปัญญาที่มีข่าวเตรียมจะไปเป็นนักเตะของอุระวะเรดไดมอนด์ในเร็วๆนี้นะครับซึ่งตำแหน่งของอนันต์กับเอกนิษฐ์เนี่ยก็ทับกันลงตัวพอดีเลยแต่การท่าเรือที่บอกไปคุณแป้งคุณนพลัมซัมประธานสโมสรก็เคยบอกมาแล้วนะครับว่าอยากได้ตัวของอนันต์ไปร่วมทีมไม่รู้ว่าไปเข้าแคมป์ทีมชาติในรอบนี้เดี๋ยวเดินทางไปแข่งขันสองนัดทั้งกับไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยจะมีการพูดคุยจีบกันหรือเปล่านะครับตามสไตล์ของมาดามแป้งกลับมาจากแคมป์ทีมชาติแล้วทุกครั้งถ้าตลาดยังไม่ปิดนะครับมาดามแป้งจะได้ตัวนักเตะดีกรีทีมชาติกลับมาเสมอซึ่งในแคมป์นี้เนี่ยเอาจริงก็มีแล้วนะครับคือเฉลิมศักดิ์อาขีแล้วก็เห็นใครปล่อยข่าวว่าจะเอาวีรเทพป้อมพันธ์แต่ผมบอกนะครับว่าวีรเทพเนี่ยอยู่ในความสนใจของมาดามแป้งนี่คือเรื่องจริงท่าเรือเนี่ยเล็งแน่แต่คิดว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับอาจจะเป็นเลขสองก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นฤดูกาลหน้าก็ได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อขายวีรเทพจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเมืองทองราคาที่จะปล่อยเนี่ยอ่ะสี่สิบผมว่ามีสี่สิบล้านขั้นต่ำนะครับส่วนอนันต์ยอดสังวาลเนี่ยก็ต้องไปดูว่าสัญญาของเขากับลำพูนเป็นยังไงแต่เรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยไม่ได้แพงนะครับและการย้ายทีมครั้งนี้มันก็ท้าทายสำหรับอนันต์ยอดสังวาลซึ่งแบกความกดดันแน่นอนแต่ลำพูนเนี่ยเขาก็อยากเก็บไว้ใช้แน่นอนเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนักเตะเองก็กำลังปรับตัวกับสไตล์ของอเล็กซานเดรกาม่าซึ่งกาม่ายังทำงานต่อเนื่องอีกหนึ่งซีซั่นก็ต้องไปดูว่าตำแหน่งของทางอนันต์เนี่ยถ้าไม่ได้มีต่างชาติทับอนันต์จะมีโอกาสโชว์ฟอร์มมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเราไปดูจริง ของทางลำพูนเนี่ยข้างบนตอนนี้ต่างชาติล้วนๆนะครับถ้าอนันต์จะมีโอกาสลงเล่นเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับตำแหน่งและวิธีการหรือว่าจะเป็น choice ตัวสำรองซึ่งถ้าเกิดเมืองทองจะใช้อนันต์จริงๆอ่ะพูดตามหลักนะเอาอนันต์ไปตอนนี้เนี่ยคุณต้องใช้เอกนิษฐ์ก่อนถ้าเกิดเป็นตัวตายตัวแทนเพราะเอกนิษฐ์ต้องมีแมตช์ฟิตเพื่อไปต่อที่อุระวะ อันนี้ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะออกมาในรูปแบบไหนก็เป็นข่าวแบบซุบซิบแล้วกันเอามาเล่าให้กันฟังถ้ามันชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวจะมีโอกาสในรอบหน้ามาเล่าให้ฟังต่อละกันส่วนเรื่องของเจชนาธิปนะครับเดี๋ยวเราอัปเดตเรื่องของค่าตัวกันหน่อยนะครับก็สรุปแล้วเนี่ยตอนแรกที่ผมรายงานเนี่ยมันคือสองร้อยห้าสิบล้านเยนแต่ว่าตัวเลขกลมๆที่จบกับทางฟรอนตาเล่นะครับซึ่ง บี จี ต้องจ่ายอันนี้คือเน้นย้ำว่าเฉพาะค่าตัวของชนาธิปนะครับหรือว่าเกิดตีเป็นเงินไทยเนี่ยคือมันก็กลมๆประมาณสักเจ็ดสิบล้านเนาะแต่ว่ามันต้องไปดูว่าค่าเงินเยนมันมีการผันผวนหรือเปล่าตอนแรกเปลี่ยนเป็นเงินไทยนะครับซึ่งก็ต้องดูช่วงเวลาในการจ่ายของทาง บี จี ด้วยแต่ว่าตัวเลขตกลงกลมๆแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าไม่เกินเจ็ดสิบล้านแต่มันจะมีเรื่องของค่าเซ็นสัญญา เรื่องของเงินเดือนของชนาธิปแล้วก็ระยะเวลาของสัญญาที่ต้องมาคำนวณกันต่อว่ามูลค่าของสัญญาทั้งหมดที่ บี จี ต้องจ่ายเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับมันต้องมี option อื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับเช่นการซื้อขายกันในอนาคตซึ่งผมคิดว่าฟรอนตาเล่ก็คงต้องทำตัวเลขนี้ไว้เหมือนกันเพราะว่าตัวเลขที่ขายมาเนี่ยเรามองในมุมว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะลดมาครึ่งหนึ่งจากที่ฟรอนตาเล่ซื้อมาจากซัปโปโรแต่อายุของชนาธิปผมยังเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเล่นในต่างแดนได้อีกนะครับอาจจะเป็นในลีกอื่นที่ไม่ใช่ลีกของญี่ปุ่นก็ได้ก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าถ้าเป็นดีลสัญญาที่เขาทำกันแบบมืออาชีพเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีเช่นถ้าปล่อยไปทีมอื่นจะได้ option ในเรื่องของค่าตัวหรือว่าโบนัสในการทำประตูโบนัสของการเป็นแชมเปี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้มันคือรายละเอียดที่จะต้องมีการตกลงกันเพิ่มเติมหลังจากนี้แต่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าชนาธิปเป็นสมาชิกใหม่ของ บี จี ปทุมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพลิกโผแน่นอนครับก็เป็นว่าเหลือการเจรจาเงื่อนไขกับชนาธิปซึ่งผมไม่มีปัญหาหรอกเพราะชนาธิปก็กลับ ไปที่ญี่ปุ่นหลังจากจบโปรแกรมทีมชาติคือดิ่งจากไต้หวันต่อไปที่ญี่ปุ่นเลยเคลียร์ของเรียบร้อยนะครับ คืนบ้านเช่าคืนรถ ให้กับสโมสรทุกอย่างขนของที่เก็บไปเจ็ดปีนะที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยแพ็คส่งใส่เรือกลับมาส่วนไหนใส่เครื่องกลับมาได้ก็ใส่มาแล้วก็จะกลับมาร่วมซ้อม กับ บี จี คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะยังพอมีเวลาในการที่จะเคลียร์ของต่างๆอยู่ แล้วก็อาจจะมีการเปิดตัวกันหลังจากจบโปรแกรมทีมชาติในช่วงเวลาประมาณนี้แหละครับเพราะว่า บี จี เองผมเชื่อว่าเขาก็เตรียมไม้เด็ดในการเปิดตัวชนาธิปไปแล้วอาจจะเป็น back to basic ก็ได้หลายคนจะไปคิดว่าโอ้โหเปิดตัวล้ำมา production อลังการบางทีนักเตะที่ทรงพลังไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับอาจจะไปหา moment อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้แฟนๆประทับใจก็เป็นไปได้หรืออาจทำเหมือนพวกต่างชาติไหม โรนัลโดไหมแบบเปิดตัวขายบัตรอ่ะอ่ะจริงๆเปิดตัวขายบัตรไม่เคยมีนะแต่ผมไม่รู้ว่าทำป่ะนะผมแค่ลองคิดเล่นๆเฉยๆเพราะว่าการกลับมาของชนาธิปมันทำให้กระแสของลีกมันฟื้นแน่นอนในปีนี้นะครับแล้วก็เรื่องของมูลค่าต่างๆที่ บี จี ต้องจ่ายเพิ่มมูลค่าแล้วตีไปเลยครับผมว่ามันต้องมีเป็นร้อยล้านเพราะมันต้องมีเรื่องของธุรกิจ option ต่างๆที่จะต้องซื้อขายกันอีกแน่นอนในอนาคตแล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาจากการที่ชนาธิปเข้ามาอยู่กับ บี จี เนี่ย ทาง The Rabbit จะได้อะไรกลับคืนมาบ้างอ่าเพราะผมเชื่อว่าเนี่ย มันสำคัญแน่นะครับเรื่องของเสื้อก็อย่างที่ย้ำไปว่า Nike มาเป็นเสื้อแข่งขันของ บี จี comeback กลับมาในฤดูกาลหน้าที่เราจะเริ่มขึ้นมีชนาธิปมาประกบอีกผมว่ายอดขายเสื้อมันก็น่าจะพอไปได้นะครับอย่าใช้ว่าพอไปได้เลยมันไปได้แหละตั๋วปีหลายคนที่ไม่ใช่แฟน บี จี ก็อยากไปดูอยากซื้อเก็บไว้แล้วก็อัฒจันทร์ฝั่งตรงข้าม บี จี ก็จะไม่ได้จุเหมือนเดิมแล้วไม่ได้จุประมาณตัวเลขเขาน่าจะเป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบสี่ ตัวเลขเขานะครับเขาก็ต้องเพิ่มเป็นอย่างน้อยเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน คนอ่าก็ต้องมาดูว่ากระแสของเจถ้าลงเล่นต่อเนื่องไม่เจ็บนะก็น่าจะทำให้บรรยากาศของฟุตบอลไทยมันกลับมาคึกคักอย่างแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับก็เก็บตกรายละเอียดมาเล่าให้ฟังวันนี้ข่าวตลาดซื้อขายน้อยหน่อยเพราะว่าเรื่องทีมชาติเรื่องของลิขสิทธิ์ไทยลีกความชัดเจนต่างๆเนี่ยก็พยายามจะเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกๆวันนะครับเพื่อให้มันกระจายข่าวสารกันตลาดซื้อขายเดี๋ยวโปรแกรมทีมชาติจบก็อัปเดตต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับถูกใจคอนเทนต์แบบนี้ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ใน Facebook TikTok นะครับแล้วก็เว็บไซต์ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้แล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ